ก็ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดไฟล์ ไอ เอส โอ Windows ไม่ว่าจะเป็น Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด เราก็จะพากันไปโหลดกันเลย ไป ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้า Google หรือเว็บไซต์ต่างๆ ขั้นตอนที่สอง พิมพ์ว่า Microsoft Windows ขั้นตอนที่สาม เลือกไปที่ ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด ขั้นตอนที่สี่ เลือก Windows ที่ท่านต้องการ จะเป็น Windows สิบเอ็ด หรือว่า Windows สิบ ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น Windows สิบ นะครับ ถ้าเราต้องการโหลดไฟล์ ไอ เอส โอ บน Windows สิบ เราต้องติดตั้ง Create Windows สิบ Installation Media เราต้องติดตั้งตัวการติดตั้ง Windows สิบ นะครับ เราต้องไปโหลดไฟล์ ไอ เอส โอ แต่ถ้าเราต้องการโหลดไฟล์ ไฟล์ ไอ เอส โอ ของ Windows สิบเอ็ด เราก็กดไปที่ Windows สิบเอ็ด Download ไม่ต้องอย่าเผลอไปกด Windows สิบเอ็ด Download Installation Assistant นะครับ เพราะมันไม่ใช่ ถ้าเราต้องการอัปเกรด อัปเกรด พี ซี หรือว่าเราต้องการดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ Windows เราต้องกดดาวน์โหลดที่ Create Windows สิบเอ็ด Installation Media นะครับ เราก็กดติดตั้งไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าเราต้องการเพียงแค่ติดตั้งไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ สามารถเลือกดาวน์โหลดได้ด้านล่างสุดเลยนะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดเรากดไปที่ Select Download แล้วกดไปที่ Windows สิบเอ็ด Multi Edition ไอ เอส โอ for เอ็กซ์ หกสิบสี่ Device นะครับ กดลงไปเลย หลังจากนั้นกด Download Now หลังจากนั้น Select your product language ต้องการเลือกภาษาเป็นภาษาอะไร ของผมผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อังกฤษคือ English United States ถ้าต้องการภาษาไทยอยู่ตรงนี้ครับ T H A I Thai หรือว่าต้องถ้าต้องการภาษาจีนก็มีนะครับ มีทุกภาษาเลยนะครับ ส่วนตัวผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นกด confirm รอมันดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด English United States ลิงก์นี้มีเวลาใช้ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากที่ติดตั้งแล้ว กดดาวน์โหลดเลยที่ หกสิบสี่ บิต ดาวน์โหลด ไฟล์ทั้งหมด ห้าจุดสี่ กิกะไบต์นะครับ จบกันแค่นี้นะครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย